ใบในๆแล้วก็ปล่อยไว้ก่อน ใบพวกนี้สักพักหนึ่งก็แห้ง สวัสดีครับ พบกับ chamnan Channel อีกครั้งนะครับ วันนี้ก็จะมา พบกับ ในเรื่องของบอนไซต้นตาลนะครับ ก็จะมาอัปเดตเกี่ยวกับบอนไซต้นตาลนะครับ อายุ 3 ปีแล้วนะครับ ตอนนี้ มาดูกันว่า 3 ปีต้นขนาดไหน แล้วนอกจากนี้ก็จะมีเทคนิคนิดๆหน่อยๆนะครับ มา ช่วยให้เพื่อนๆดูแลต้นตาลของเราให้ ดูสวยงามขึ้น มีเทคนิคอะไรมาตามกันดูนะครับ นี่คือต้นตาล อายุ 3 ปีนะครับ ต้นนี้ คือต้นที่ใหญ่ที่สุดของที่นี่นะครับ 3 ปีถ้าคิดว่าถ้าอยู่ในธรรมชาติน่าจะใหญ่กว่านี้มากนะครับ แต่พอลงกระถางก็ได้น่าจะประมาณเท่านี้นะครับ เดี๋ยวคราวหน้าผมจะมาเปิดรากที่บ่มไว้ตรงนี้ให้เพื่อนๆดูนะครับ แต่สำหรับคลิปนี้ จะมีเทคนิคนิดหน่อยนะครับสำหรับ การทำให้ ต้นตาลของเราสามารถจะกรีดใบได้ ลึกขึ้นนะครับ ต้นนี้คือตัวอย่างนะครับ จะเห็นว่าต้นนี้ผม แบะตรงนี้ไว้เห็นไหมฮะ ทำให้สามารถจะ ง้างลงมาได้ลึกลึกมากๆนะครับ ทำให้เรากรีดได้ เดี๋ยววันนี้เรามาลองทำกันนะครับ ต้นตาลนะครับ ตามธรรมชาติแล้วเวลาเขาโตเต็มที่ ใบเขาแน่นๆก้านเขาแน่นๆนะครับ ตรงส่วนโคนกับ ก้านตรงนี้นะครับเขาจะแตก แยกกันออกมาครึ่งหนึ่งนะครับ อันนี้เราก็จะเลียนแบบธรรมชาตินะครับ เพื่อจะ เข้าไปกรีดได้ลึกๆ อย่างต้นนี้นะครับ ผมก็จะใช้ มีดกรีดตรงนี้ให้เป็นร่อง แล้วแบะ เขาออกมา พอทำอย่างเงี้ยมันก็สามารถจะทำให้เราเข้าไปทำงาน ในที่ลึกๆข้างในได้นะครับ กรีดแล้วก็สามารถจะแบะออกได้ลึกมากนะครับ นี่ฮะ สามารถจะโน้มให้เขาลึกมากขึ้น อันนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งนะครับ ที่จะมาบอกเพื่อนๆ มาลองทำกันนะครับ ที่ทำในวันนี้ให้ดูวันนี้ไม่ใช่หลัก ที่ทำโดยทั่วไปนะครับ อาจจะถูกต้องหรือไม่ถูกต้องก็ เป็นเพียงแค่การทำให้ดูว่าผมทำแบบนี้ ถ้าเพื่อนๆจะทดลองทำบ้างก็ เป็นแค่ข้อเสนอแนะวิธีที่ผมทำให้ดูนะครับ หากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก่อนอื่นเราก็ทำ เคลียร์โคน ให้เรียบร้อยนะครับ ไหนที่ไม่ใช้แล้วเราก็ตัดออก เพื่อเวลาเราโน้มใบจะได้โน้มได้เยอะๆนะครับ เอาใบเก่าที่ขวางๆออกนะครับ วิธีการก็คือ จิ้มมีดเข้าไปตรงกลางนะครับ จิ้มแล้วก็ผ่าลงไปเลย ก็ประมาณนี้ ก็ทำให้เราสามารถโน้มก้านเขาได้เยอะขึ้นนะครับ มันจะแตกมันแต่ว่าเดี๋ยวแผลเขาก็จะแห้งไปเอง ก็ประมาณนี้นะครับ เราก็จะทำแค่ใบที่อยู่นอกๆหน่อยนะครับ ใบในๆเราก็ปล่อยไว้ก่อน ใบพวกนี้สักพักหนึ่งก็แห้ง เหี่ยวอยู่แล้ว เมื่อเราแบะแบบนี้เราก็สามารถจะเข้ามาทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับ ลึกขึ้น เพื่อจะกรีดใบข้างในให้ได้นะครับ เราก็สามารถกรีดโดยที่ ใบในไม่ช้ำ แบบนี้นะครับ ก็เพื่อนๆก็ลองเอาไปทำดูนะครับ ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ก็ กดถูกใจกดไลค์กดแชร์ เพื่อนใหม่ก็ กดติดตามได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆ เพื่อนๆจะได้เห็นนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ